ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย อาตภาพกลับมาพบกับญาติโยม ในรายการอโรคยธรรม อีกครั้งหนึ่ง รายการที่จะนำเอาองค์ความรู้ ที่เป็นประโยชน์ มาฝากญาติโยมทั้งหลายให้ได้นำไป ใช้กับชีวิตของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ยัง ตกอยู่ในความทุกข์ทรมานกับความเจ็บป่วยต่างๆมากมาย ซึ่ง หลายคนก็คงจะกำลังหาวิธีการ ดีๆที่จะดูแลรักษาตัวเอง ให้บรรเทาจากความทุกข์ทรมานในโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้น แต่แม้ว่าเราจะ ไม่ได้เจ็บป่วย ในขณะนี้ แต่เราก็ควรจะเรียนรู้เพื่อที่จะหาทาง ปกป้องชีวิตของเราเอง ให้ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน หรือถ้าจะเกิดก็ให้เกิดได้น้อยที่สุด อโรคยธรรม เป็น องค์ความรู้ ที่จะทำให้ โรคภัยไข้เจ็บนั้น เบาบางลงได้ เป็นข้อปฏิบัติที่ คนโบราณก็ดีหรือว่าครูบาอาจารย์ก็ดี แม้กระทั่งในพระพุทธศาสนาของเราเองก็ได้มี เรื่องราวต่างๆมากมาย ที่สามารถนำมาปฏิบัติ เพื่อให้เรานั้นได้ พ้นจากความทุกข์ด้วยโรคภัยไข้เจ็บที่มาเบียดเบียน โรคภัยไข้เจ็บบางอย่างเนี่ย เกิดเพราะพฤติกรรมของเราเอง ซึ่งบางคนก็อาจจะยัง นึกไม่ออกว่าเราไปทำผิดอะไรตรงไหนเมื่อไหร่ ทำไมเราต้องมาเจ็บป่วยอยู่อย่างนี้ บางคนก็อาจจะคิดมากไปเกินเลยไป ว่ามีอะไรที่ เป็นเรื่องไม่ดีเข้ามาสู่ตัวเรา ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้ เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีเหตุที่เกิด โรคภัยไข้เจ็บก็เช่นเดียวกัน หมอจึงได้พยายามที่จะ ตรวจหาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนที่มีความทุกข์ เมื่อไปโรงพยาบาล เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆในปัจจุบันนั้น ก็ทันสมัยมาก สามารถจะตรวจร่างกายและได้ทุกจุดทุกส่วนโดยละเอียดถี่ถ้วนได้ วิธีการรักษานั้นก็เจริญขึ้นมามียาดีๆสามารถรักษาได้ อย่างรวดเร็วได้เห็นผล แต่ในขณะเดียวกันญาติโยมก็คงจะพอเข้าใจได้ว่าโรคภัยไข้เจ็บบางทีเนี่ย มันหายแล้วก็กลับมาเป็นอีกได้ บางคน ที่กลับมาเป็นก็เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลตัวเองให้เหมาะสม หรือว่าไม่ปฏิบัติตามที่แพทย์สั่งบางคนก็กลับมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างนั้นอีกก็มี พวกเราแทบทุกคนเนี่ยจะเคยเกิดความรู้สึกเครียด บางคนก็อาจจะเกิดอาการแบบนอนไม่หลับกระสับกระส่าย บางทีเรารู้สึกแสบร้อนที่หน้าอก ที่เขาเรียกกันว่ากรดไหลย้อน อาการที่กรดไหลย้อนบางทีก็ทรมาน ซึ่งถ้าหากว่าเราเป็นประเภทที่ว่า ดื่มน้ำน้อยพักผ่อนไม่พอแล้วเครียด ไอ้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราก็คือ อาการที่เราท้องผูกญาติโยม ก็คือการถ่ายอุจจาระเนี่ยจะเป็นไปได้โดยยาก ญาติโยมบางคนก็มาถามอาตมาภาพ อยากจะรู้เรื่องนี้ว่าจะทำยังไงดี อาตมาภาพก็ ซักถามพูดคุย ถึงการปฏิบัติตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาตมาภาพจะถามตรงไปที่จุดว่า ดื่มน้ำมากแค่ไหนแต่ละวัน เพราะใครก็ตามที่ร่างกายซูบผอม มีอาการท้องอืด ขับถ่ายยาก ยังมีกรดไหลย้อนนะ บางทีก็ มีกลิ่นปากกลิ่นตัวมากๆนะ อาตมาภาพก็ขอเจริญพรว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่มาจากตัวเราเองที่เราดื่มน้ำน้อยไป ดื่มน้ำน้อย บางคนก็อาจจะโต้แย้งได้ นะ ว่าเขาก็ดื่มมากเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าญาติโยมดื่มน้ำ มาก โดยที่ร่างกายมันดูดซึมน้ำไม่ได้ พูดอย่างนี้ญาติโยมบางคนอาจจะรู้สึกสงสัยเหมือนกันทำไม ร่างกายเราไม่ดูดซึมน้ำ สิ่งหนึ่งที่อาตมาภาพ มีความรู้สึกเป็นห่วงญาติโยมมาตั้งแต่ต้นก็คือคนไทยเรา ปัจจุบันนี้กินอาหารประเภทที่ ทอดมากขึ้น ผัดมากขึ้น ซึ่งอาหารที่จะผัดจะทอดนั้นก็ต้องใช้น้ำมันแน่นอน อาหารที่เรานำเข้าปากขบเคี้ยว เอาไขมันต่างๆเอาของมันๆเข้าไป ญาติโยมเคยระลึกนึกดูไหมว่า ไอ้ของมันๆเหล่านี้มันไปไหนกันบ้าง ส่วนหนึ่งก็อาจจะออกมากับการขับถ่ายตามปกติของร่างกายเรา แต่ส่วนหนึ่งมันจะตกค้าง มันจะติดอยู่ที่ผนังลำไส้ของเราญาติโยม เมื่อมันเกาะติดนานๆเข้ามากขึ้นมากขึ้น อันนี้เองที่ทำให้ร่างกายเราไม่สามารถที่จะดูดซึมเอาน้ำเข้าไปได้ เมื่อร่างกายเราดูดซึมน้ำได้น้อยเนี่ยมันก็มีผลตามมาทันที ร่างกายก็จะรู้สึกอ่อนเพลียญาติโยมบางคนที่ ผอม หายใจก็จะไม่ค่อยเต็มอิ่ม นอนก็ไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายแถมยังเกิด กรด ย้อนขึ้นมาทำให้แสบทรวงแสบหน้าอกแสบหัวใจไปอย่างนี้ ก็ขอญาติโยม ได้เข้าใจว่า อาจจะเป็นไปได้ที่เกิดมาจากการที่ เราดื่มน้ำเข้าไปแล้วมันไม่สามารถที่ดูดซึมไปใช้ได้ ปัญหาก็คือไขมันที่เรากินเข้าไป ซึ่งไขมันบางอย่างนั้นก็ไปเกาะไปติดอยู่ในผนังลำไส้ นานวันเข้ามันก็ เหมือนกับตัวที่คอยกันไม่ให้น้ำดูดซึมเข้าไปได้ แม้กระทั่งสารอาหารเองก็ตามญาติโยมทั้งหลาย พอย่อยแล้วดูดซึมไม่ได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่อง ใหญ่กลายเป็นปัญหาขึ้นมา ก็จะทำให้ ญาติโยมเนี่ย กระวนกระวายนอนไม่หลับ หงุดหงิด ป่วยร่างกายแล้วก็ยังมาป่วยใจอีกด้วยอารมณ์เสียกันบ่อยๆ อาตภาพมีข้อแนะนำมากมายในเรื่องนี้ก็จะ เอามาฝากญาติโยม อีกหลายๆครั้ง การที่ร่างกายเราขาดน้ำ คือถ้าหากว่ามีปัญหาเรื่องไขมันเกาะติดตาม ผนังลำไส้ ก็ คงแก้กันได้ด้วยการดื่มน้ำให้มากขึ้นญาติโยม ดื่มน้ำให้มากขึ้น ก่อนที่อาตมาภาพจะข้ามคำว่าน้ำไปเนี่ยก็ขอแนะนำอย่างนี้ว่า น้ำที่เราดื่มถ้าเป็นน้ำสะอาดปกติก็ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าจะให้ดีมากๆนะ อาตมาภาพเห็นมี พืชหลายอย่างนะ ที่เหมาะควร และขอแนะนำให้ญาติโยมลอง ใช้ดื่มกินดู อย่างเราต้มน้ำหรือว่ามีน้ำอยู่เนี่ยลองเอาตะไคร้ญาติโยม มาต้มกับน้ำดื่ม ลองเอา ใบมะยมญาติโยม แต่ขอเจริญพรว่ามะยมก็ขอให้เป็นมะยมเปรี้ยว นะมาต้มสัก สมมติว่าเรามี กระติกน้ำร้อนสักใบหนึ่งเนี่ยนี่จะใช้ต้มสักหม้อหนึ่ง น้ำสัก 4-5 ลิตรเนี่ยก็ใช้ใบมะยมสัก10 ก้าน ขอให้เป็นมะยมเปรี้ยว เอามาดื่มกินแทนน้ำได้อาจจะมีรสฝาดๆสักนิดหนึ่ง แต่ภาพยืนยันว่าดีมาก บางคนก็อาจจะ ใช้สมุนไพรตัวอื่นเช่นกระเจี๊ยบอย่างนี้เป็นต้นดื่มน้ำกระเจี๊ยบ บางคนก็ดื่มน้ำกระชาย ซึ่ง การดื่มน้ำแบบนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ดี แต่น้ำที่มีผลต่อการ ล้าง ไขมันหรือว่าลำไส้ ในร่างกายเราค่อนข้างดีเนี่ยอย่างเช่น น้ำชาชาบางอย่าง ชามะละกอนะญาติโยมบางคนก็อาจจะเคยเห็นหรือบางคนก็อาจจะเคยรับประทานอันนี้ดีมากๆนะ มีชาอีกหลายๆอย่างที่อาตมาภาพ เคยฉัน แล้วก็พอจะรู้สูตรว่า น้ำชาพวกนี้ ฉันแล้ว ช่วย ลด ไขมันขับไขมันออกมาได้ แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการ พูดถึงน้ำชาในสูตรต่างๆเนี่ยอาตมาภาพขอย้อนกลับมาตรงนี้ ว่า ถ้าหากว่าญาติโยมทั้งหลาย มีอาการท้องผูกอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย คือจะ ดื่มกินน้ำชานั้นก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ในเบื้องต้น การแก้ปัญหาตรงนี้ขอแนะนำว่า ให้แก้ที่เรื่องอาหารก่อน บางคนอาจจะไม่ชอบดื่มนม บางคนอาจจะไม่ชอบกินกล้วย แต่ทั้งสองอย่างนี้ถือว่าเป็นสูตรพิเศษญาติโยมทั้งหลาย เช้ามาเนี่ยเรา ดื่มนม สักแก้วหนึ่ง กล้วยสัก2 ใบ2 ลูกกล้วยน้ำว้ากล้วยธรรมดาธรรมดาแล้วเนี่ย หรือจากว่าได้นมสัก2 แก้วก็ยิ่งดีญาติโยม อันนี้มีผลดีต่อเรื่องการขับถ่ายแน่นอน และเรื่องนี้ก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วไป ว่าสามารถที่จะช่วย เรื่องของท้องผูกได้เป็นอย่างดีทีเดียว อันนี้เป็นอาหารเช้า ส่วนอีกสูตรหนึ่งก็ขอแนะนำญาติโยมว่าตอนเย็นเนี่ย นะ ญาติโยมก็ลองใช้น้ำโซดาสักแก้วหนึ่งนะ ผสมกับ นมข้น สัก 5-6 ช้อน ช้อนในที่นี้ก็หมายถึงว่าช้อนที่ ใช้ตักกาแฟตัก น้ำตาลอะไรกันอย่างนี้แหละนะ ผสมกัน ชงรวมกันแล้วก็ดื่มก่อนนอน ลองดูได้ญาติโยมทั้งหลาย ไม่กี่วันญาติโยมรู้สึกสบายท้องขึ้น นะสบายท้องแน่นอน แต่ถ้าว่าบางทีเนี่ยอาหารที่มันตกค้างที่เป็นพิษอยู่ใน กระเพาะอาหารในลำไส้ของเราเนี่ย บางทีมันก็ต้อง ใช้ อาหารบางอย่างช่วยเหมือนกัน ที่จะขับที่จะ เอาออกมา เชื่อว่าญาติโยมทุกคนเนี่ยจะรู้จัก เม็ดแมงลักเนี่ย อาตภาพก็เคยลองดูเหมือนกัน สูตรล้างระบบการย่อยอาหารที่ดีมากอย่างหนึ่งก็คือการ เอาเม็ดแมงลักเนี่ยนะ มาผสมกับ น้ำ อุ่นๆสักแก้วหนึ่ง ตักเม็ดแมงลักใส่ช้อนเนี่ยสักแค่ช้อนหรือ2ช้อน 2ช้อนนี้ก็ถือว่าพอดี ใส่น้ำอุ่นแก้วหนึ่งรอให้เขา พองตัวก่อน แต่พอพองตัวแล้วทีนี้ก็ดื่มกินได้ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่อร่อยเลยมันไม่มีรสมีชาตินะ อาตภาพก็เคยให้เด็กทดลองดูเหมือนกัน ว่าจะใส่ น้ำหวานอ่อนๆสักนิดหนึ่งหรือใส่น้ำผึ้งสักหน่อยหนึ่งให้มันมีรสชาติ ซึ่งเด็กๆก็เคยทดลองทำกันดู ก็เอาเม็ดแมงลัก ชงกับ น้ำหวาน แต่ดื่มแต่ก็ขอให้เป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนก็จะเป็นการดีรอให้เม็ดแมงลัก พองโตเต็มที่แล้วก็ดื่มกินเข้าไป พิสูจน์ได้ญาติโยมว่าบรรดาพวก สารตกค้างอาหารตกค้างแม้กระทั่งไขมัน ก็จะออกมากับเม็ดแมงลักเนี่ย ท้องก็จะสบายญาติโยม บางคนก็อาจจะยิ้มได้หรือบางคนอาจจะเคยทำมาแล้วก็ ขอให้ทำบ่อยๆนะ การล้างลำไส้ล้างระบบการย่อยอาหารเนี่ยเป็นเรื่องดีญาติโยมและเป็นเรื่องน่าทำควรทำ เดือนหนึ่งอาจจะสัก2 ครั้งก็ได้ครั้งหนึ่งก็ยังดี แต่ถ้าท่านไม่ทำเลยเนี่ยอาตมาภาพขอเจริญพรย้ำเตือนว่าเป็นอันตราย เพราะคนไทยส่วนใหญ่นั้นกินอาหารทอดทุกวัน แทบทุกวัน กินอาหารที่มีมันมากๆแทบทุกวัน ไม่ใช่เพราะอาหารที่เป็นเรื่องทอดๆอย่างเดียวนะ บางทีเราก็ชอบ ทานอาหารที่ทำจากหมู บางคนพอพูดถึงขาหมูแล้วก็ยิ้มเลย ว่าเป็นอาหารที่ชอบถูกปากและกินเป็นประจำเด็กบางคนก็ชอบไก่ทอด หมูทอดอย่างนี้เป็นต้นซึ่งอาหารมันๆเหล่านี้ ก็มีผลต่อสุขภาพ อาตมาภาพ เป็นห่วงญาติโยมทั้งหลาย เวลาร่างกายเรามันถูกไขมันเข้าไปยึดเกาะติดตามผนังลำไส้ อันตรายญาติโยมน้ำดูดซึมไม่ได้ร่างกายก็จะ ผ่ายผอมลง เมื่อร่างกายเราย่อยอาหารไม่ได้สิ่งที่ตามมาก็คือการเกิดกรดแก๊ส ไหลย้อน มีกลิ่นปากตัวเหม็น ก็เพราะไขมันที่มันไป เกาะติดตามผนังลำไส้น้ำดูดซึมไม่ได้ แล้วยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายที่จะตามมาญาติโยม แต่วันนี้ก็ขอเจริญพรญาติโยมว่า สูตรในการล้างลำไส้ก็คือใช้เม็ดแมงลักสัก2 ช้อนชา กับน้ำ1แก้วน้ำอุ่นน้ำร้อน1แก้ว รอให้เม็ดแมงลักเบ่งบานก่อนแล้วก็ดื่มกินไปอันนี้ล้างลำไส้ ตื่นเช้ามานมสักแก้วกล้วยสักลูก2ลูก ทำให้เป็นนิสัยญาติโยม ตกเย็นถ้าหากว่าอยากจะให้เช้ามาขับถ่ายได้สบายก็ โซดาสักแก้วหนึ่ง เอานมข้นหวานสัก6ช้อน ชงรวมกันแล้วก็ดื่มก่อนนอน แน่นอนญาติโยมเช้ามาก็จะสบายตัวอโรคยธรรมวันนี้นำเรื่องดีๆมาฝากญาติโยม ก็ขออำนวยพรให้ญาติโยมมีสุขภาพพระมัยอันแข็งแรง สมบูรณ์พร้อมเจริญด้วยสติปัญญาที่นำพาชีวิตไปสู่ความสุข และความสำเร็จอันดีงามโดยทั่วกัน ขอเจริญพร